วันนี้ มาอยู่ที่วัดเขาชีจันทร์ที่พัทยาค่ะเพื่อนๆก็เป็นวัดที่มีพระพุทธรูป แกะสลักที่ ใหญ่ที่สุดเนาะ สวยงามมากๆค่ะวันนี้มีนักท่องเที่ยวมาเยอะมากเลยค่ะ ก็ท่านใดที่มีโอกาสแวะมาที่ สัตหีบเนาะ นาจอมเทียนก็แวะมาที่ วัดเขาชีจันทร์ค่ะมาเที่ยวกัน สวยงามค่ะแต่ว่าวันนี้เรามาตอนแดดแรงไปหน่อยก็ถ่ายรูปยากเนาะก็แต่ว่าก็พอได้อยู่ ไม่เสียค่าเข้าชมค่ะอันนี้ฟรี ไม่เสียค่าเข้า พระพุทธรูป พระพุทธมหาวชิระอุตตโมภาศาสดา องค์ใหญ่มาก อยู่ที่ ชลบุรีค่ะก็เป็นแหล่งที่นักท่องเที่ยวมาแวะชมรถทัวร์รถบัสเยอะมากค่ะ มาเที่ยวพัทยาอย่าลืมแวะมากราบกันจ้า จากวันนี้เราก็มาอยู่ที่วัดเขาชีจันทร์ค่ะพาเพื่อนๆมากราบสักการะพระพุทธรูปแกะสลักที่ยิงด้วยเลเซอร์ที่ใหญ่ที่สุดเนาะค่ะก็วันนี้มีนักท่องเที่ยวเยอะมากค่ะทั้งชาวจีนแล้วก็น่าจะเป็นยุโรปด้วยค่ะเราก็เข้ามาตรงนี้ไม่ต้องเสียค่าเข้าชมค่ะก็เข้าฟรีค่ะก็มาทำบุญมากราบสักการะพระ ที่ใหญ่ที่สุดตรงนี้ได้ฟรีค่ะก็ท่านใดที่มีโอกาสแวะมา พัทยาเนาะอยู่ที่อำเภอนาจอมเทียนก็แวะมาได้ที่วัดเขาชีจันทร์ค่ะ ใหญ่มาก
กี่กิโลครับจากพัทยา
จากพัทยามากี่กิโล
สิบสองกิโล
ประมาณสิบสองกิโลค่ะก็ขับสบายๆเนาะไม่ไกลก็ระหว่างทางก็มีสถานที่ท่องเที่ยวได้แวะเยอะเลยค่ะก็มาเที่ยวมาชมวัดเขาชีจันทร์ กัน สวยงาม
มีตังค์ว่ะ